เฮ้ย ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ชึบ ปลาดุก เสียงดีนึกแต่ว่าปลาคอใหญ่
ใช่แล้วกูถิ่มเบ็ดลังนี้
นั่นดิ เก็บถึงเบ็ด
กูย่านกูบ่ทัน
โอ้ปลาดุกพี่น้องได้ไหม กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิดผู้ทุกคนอยู่ไกลอยู่ไกลหน้าเมืองไทยพี่น้อง ออกมาใส่เบ็ดพี่น้องมื้อนี้ ใส่เบ็ดจิตถึงหน้าเบ็ดป่าอู้ผักกระเยงงามนี่จัดใบงามเนาะ ตายผักกระเยงงามเป็นงามเลยพี่น้อง เบ็ดกับบ่หลายดอกพี่น้องเบ็ด สาว กว่าลังเนาะ
เว้ยมีหนูเว้ย นั่น
มีนี่เนาะ
บ่หนูยามนี่มันเต้นไปโลดแล้ว
ใส่ ออกมาใส่ตอนแดงๆพี่น้อง อันนี้ให้เพิ่นใส่เนาะหน่อย เป็นมือกลองมื้อนี้
จะมีปลาอยู่
เฮ้
จะมี
จังว่าอีแหนะใส่ลองเบิ่งแหน่มันสิถือหรือบ่
ถือ
เสียหลายแต่เบ็ดบ่หลายข้อยว่า จะใส่เบิดโตได้บ่
ดี ใส่เบิดก็ได้ยังดีตัว
โอ้ผักกระแยงงามเป็นงามเลย พี่น้อง
ถอนเอาถอนไว้
ผักกระแยงงามเป็นงามพี่น้อง อืม
ไปปลูก
มื้อเช้าโพดจะถอนเอา
เฮ้ย มันเศร้าซะอีก ไปเดียวนี่ล่ะ โอ้สับโพด
ที่การใส่ ถ้ารุ่นตอนยามเลยเนาะพี่น้อง ถือบ่
นี่เด้อ โอ้ย
โอ้ ดูด
มีปลาอยู่บ่
ดูด ดูด
เกี่ยวอยู่บ่
เกี้ยวอีเนาะ
เอาบุย
เกี้ยวกกเนี่ย ดูดนี่ว่ะ
มีปลาอยู่บ่
มีเนาะ
อืมบ่มี
ดูดพี่น้องเอ้ย มาบ่ทัน ดูนังต่อไป ถือว่า ถือว่าลัง
บ่ร้อน มีปลา ไปที่หลัง โอ้ ปลูกไปเบิดเลยเนี่ย
หืม
ปลูกไปเบิด เพราะว่ากันเห็นเป็นทางเที่ยวดูๆเลย
นอนถือป่ะ
ฮะ
นะถือได้ถือได้ถือได้ นอนบ่
นี่ป่าห่วย หลอนจังเด
ใส่ ลูกไปคอมาเนี่ยพี่น้องมาเดี๋ยวถือได้ถือได้
เกี่ยวยังเดือ
ตัดข้าวหยาเลย
โอ้ยตัดดูแล้วมันสิขาด คอใหญ่ดินี่
ปลาคอและปลาดุกวะ
คอใหญ่
ใช่ มาเนี่ยพี่น้องมาเนี่ยว่าปลาคอปลาคอปลาดุก ปลาคอปลาคอ
คอ
เออมาแล้ว หลังที่สาม ถึงเลยพี่น้องถึงแล้ว เกี่ยวเนาะเกี่ยวกับหญ้าเนาะปวดหญ้า เพราะ คณะมันหก
เหลือได้
เกี่ยวกับพวกหญ้า
ตัวแบบนี้ตัวนี้
กล่องมันไก่เนี่ย เอ้ยตัวใหญ่ เดี๋ยวกินแดงแล้ว เกือบลุ่งมากกว่าท่านนี่ โอ้ย เออพอดีพี่น้องเลย อุ้ย
กินปลาเข่งเด่น
ทางที่สามโอ้มันเกี่ยว
กินปลาเข่ง มันมีปลาอยู่แล้วให้นี่แต่ได้
มันหนักหกเนาะ
หกอยู่แต่ว่ามีปลา แต่ว่าน้ำนั้นมันลงไปใส่
ไปตุนต่ออีก ไป มาเนี่ยแต้มหนึ่งพี่น้อง
ไอ้เมียหมองเก่า เฮ้ยล่ะมึง ฮะ
เฮ้ย
ของมึงใส่
ทงขวาทงมา
เนาะ
ไม่มีของเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้องกดปลาก่อน ปลากินอะไรต่อพี่น้องมองเก่าเนาะ เรามายามมือเช้า
มือสองก็ถึง
ไป รุ่นตั้งต่อไปพี่น้อง
น้อยน้อยก็หยาอยู่เด้อ
ใช่อยู่ว่าแถวนี้ ขนาดหกหกเนาะ
น้อยน้อย
เฮ้ย
กวนเสียง
แปลดินอยู่ให้หน้าอ่ะนะ
ได้เบ็ดเฮาซุนี่
ใช่ป่ะ
มีอยู่เด้ เบิ่งหันดู
เขาสิบาเจียดหน่อยอ่ะเขาเดี๋ยวเนาะ บ่มีบ่มี
นี่บ่
ถือว่า โอ้ ร้านนี้ถือว่าเค็งพี่น้อง
ตัวนั้นก็โอ้ยปลาใหญ่กินนี่
เออ
นี่
ปลาใหญ่กินเนาะ
ตัวนั้นคือกัน
เอ้าในนี้มีให้น่ะตัวนี้มีลายเนาะ
หื
ต้นมองนี้ให้ให้หน้าตัวนี้มีลายเนาะ
มันมีหลายได้ได้ปลาอยู่ให้มันเป็นไฮลุกลุก
สองตัวพี่น้องปลาเค็งตัวนี้เอาพักพักต่อ
เรื่องดีว่าเที่ยวนี่เพิ่นบ่ก็
ไป ล้างนี่บ่ถือมาพี่น้องปลาเหงื่อใหม่ รุ่นล้างต่อไปพี่น้อง ไป ร้อนล้างนี่ล้างนี่เด้ ร้อนดีป่ะ
ร้อน
ร้อน
ข้าม
คือพักลงของเก่านี้ ช่างจะใส่บ่ ขี่กันเนี่ยเออนะขี่
ปลากินอยู่เด้
เหงื่อดินได้พี่น้องใส่
ว่ามันกินอยู่
ขี่กระเดือนเนาะ
มันลอยมานะมัน นี่แน่เลย
ไป ปลาเป็นเพื่อน อยู่ก็แถวนี้
ใช่เขื่อนเพราะว่า
ดอนบ่ดอนนี้อีกดังนี่ ขึ้นบ่
ใช่ไหม
กันจะว่ามาสะบ่ได้สะ จะร้อนเนาะ
เอ้า
จะดูด
ไปปักมันตื่นก็ฟัง
ไปหลุนดังต่อไปพี่น้อง นี่ดังนี่ ถือแล้วถือแล้วพี่น้องถือแล้วไปยังนี่ เฮ้ยปลาคอปลาคออีกแล้ว เอ้ยสวยงามพี่น้อง เอ้ยแจ๋ว สองตัวพี่น้องปลาคอ
โอ้มันกินปลาเข็งขึ้นอันนั้น
สองแล้ว
กินขึ้นหลังเก่า
กินแบบร่างเก่าเนาะ
อืม
โอ้มันกินกัน
มันกินเนื้อลอยหาเขียดมาใส่
เขียดจีน่าเนาะ
อืม
เอาใส่ถุงไป สองพี่น้องเอ้ยแนวแรกเนี่ยมันนี่ ไปดูนักต่อไปอีก ปลาดินบ่ว่าปวดไงนะเนาะ
มันสวบปลาเริ่มสวบแล้ว
นี่รังนี่ดิ
นี่บ่
ฮะ
มันปลาเริ่มสวบแล้ว
รังนี่บ่ถือบ่
ปลาเริ่มสวบแสดงว่ามัน แต่เนื้อลอยกิน
อืมปลาคืนใช้เงินเดี๋ยวปลาคืนพี่น้อง เดี๋ยวยามตอนเช้า รังนี่ดิ ร้อนอันนี้กันโอ้เกี่ยว มันลงมาสะบ่วะ
มันบ่แม่นปลา เป็นปลาไม่เรื่องสีแดง
นั่งนี่เดี นั่งนี่ก็ร้อน
เนี่ยมันบ่คือฝนดิน
นี่คือเหยื่อขี้กระเดือนเด้อพี่น้อง ที่การใส่เนาะ
ไปใส่น้ำโขงด้วย
อ่าเป็น เป็นทางต่อไปบัด มันสิเบิดเบ็ดแต่บ่
นี่ดิ
นะแล้วกลายเป็น
แม่นอยู่
เออ
ปลากินได้
เฮ้ยถึงได้ถึงได้ ยายเกือบเกือบกายโว้ย
พอหน่อย
คนน้อยคนยังว่าอยู่ยินเสียงดีตุ๊บตับตุ๊บตับบ่ดีอยู่ไสเขายังว่าอยู่ ยินเสียงดี ตัวนี้ตัวน้อยเนาะ
เออ
มันน้อยตัวนี้
ปลามันก็ลอยใส่เงี้ยลอยเลย
สาม สามแต้มเลยพี่น้อง มานมานมันนี่ เรียบซาวกลัง เยี่ยมมึงได้บางๆเราเติมอีก ก็ไปซื้อมันนั้น กับหนึ่ง แบบเบ็ด
กับหนึ่งก็ใส่บ่เบิด
อืม
กูก็กินซะ
มันหักผ้ามันบกเข่าแม่นเราคันเว้นมันเดาหยาก
โอ้ มันก็ปลาตายแล้วหน่อยมันต้องเฮ็ดกินมื้อนี้เด้ หนักเอาไหม
โอ้ ดึงของโดดเบิ้งเขาจะดึงเว้ย
ใส่ปลาอยู่
ปวดไปแล้วปักเหี่ยวใส่ใหม่พี่น้องเสียบต่อดุดมือเศร้า ก็มาถือปืนเศร้าจะมีคลิปต่อไปเลยพี่น้อง ก็มาถือก็จะบริทายเนาะ ไป ตามแต้ม
ฟังอยู่
ถือว่าลัง ร้อน ทางนี้เด้ ดูด ดูดเนาะ
กูบ่มักสีน้ำนี่ว่ากูบ่อยากใส่
สีน้ำมันใสบ่
สีธรรมดา
นี่เนี่ยสีมันกุดมันขัก
คุณคุณใครอยู่
อืม สต็อปกล้องมันกันจังหน่อยมันสิยาว
หอยใหญ่
เฮ้ย
นั่น
นึกว่าหัวป่าเนี่ยเบิ่งขึ้นว่าหัวป่า โอ้หัวหน่วยใหญ่
เจดีไง
เนี่ยมึงขึ้นว่าหัวปลาขอ
ไปต้มใส่ปลา
ดีใจเบิดเนี่ยมึงคือแบบหัวปลาคอบางอย่าง เดี๋ยวแต่ โอ้ อืม
หนู
ใส่
ปอใหญ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคือดีแน่แท้
ผมไปว่า
ดีแน่เพชรล้างนี่ถือไปทัก ใส่ อู้ อู้เสียงดี รุดเลยจ้ะ ใส่เลย โอ้ดีแห้งดี
ละ
เนี่ย ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ชึบ ปลาดุก เสียงดีนึกแต่ว่าปลาคอใหญ่
ใช่แล้วกูถิ่มเบ็ดลังนี้
นั่นดิ เก็บสินเบ็ด
กูอยากกูบ่ทัน
โอ้ปลาดุกพี่น้องได้ไหม เสียงดีแบบแบบนึกว่าปลา
ปลาดุกนาครับครับ
คอที่
สวด
อืม
นี่เห็นบ่มันน้ำคุณ
เออน้ำพุ่นมันถือไง
น้ำคุณ มันยังตาย
โอ้ดินแห้งเนาะไปเนาะ
โคตรแม่
เดี๋ยวที่ต่างกล่องมันนึง
มองหนึ่ง
อืมล้างไม้จะต่อเลย ปลาดุกพี่น้องไอ้ดังนึกว่าปลาคอเสียงดีแบบอย่างว่า
อยากอยู่หันได้ป่ะ ว่าอยู่มัน
เดี๋ยวจะตบกองไว้กับหนึ่งมันยาวเนาะ ที่แบบว่าว่ามันก็หน่อยจะตบกองเมียนได้พี่น้องไม่มาตัดต่อหน่อยจะตบกองเมียนมันยาวมันจ้ะ ถ่ายไปมันก็ยาว เราก็จะเอา ถ่ายแต่หมองมันสำคัญคือหมองมันถือปลาถึงอย่างพี่น้อง ถืออยู่แล้วบ่
หาเบ็ดบ่เห็น น้อย
ตัวนี้ปลาดิน เอ้ยถือเยี่ยงดังเลยบ้าน เจียวเนี่ยน้ำมันขุ่นมันน่ะพี่น้อง โอ้ปลาคอน้อย
อิหยังกินมัน มีตัวหนึ่งมากินซ้ำ
นี่ตัวใหญ่
มี
ปลาเนี่ย
ตัวหนึ่งมากินซ้ำมัน
เออ นี่ปลากระปูกัดปูดอนบ่แม่นที่กระปูเนี่ยเนาะ
ฮะ บัว ก็สิว่างสัน
มันดินแห้งเลยเนาะ
ที่มันดินมันหลุด
เออ
มันกินตัวหนึ่งโอ้
เอามานมานพี่น้องมานมื้อนี้
หามันหนี
จะได้มายามอีกรอบนึงนี่แหละ
ก็ ก็สิว่างสันเขาคือมุนมุนกูว่าเบ็ดหามาเบิ่งแล้วอยู่พี่ ที่ดินมาหันบ่แม่น
จะได้ยามอีกรอบนึง
นี่บ่
เออ
ดินมาหันบ่แม่นปลาดุก
มาดูผลงานพี่น้องอันนี้คือ หลังจากขึ้นมาแตะยามเนาะ เนาะ ปลาดุกปลาคอ ไหล หาโตพี่น้องปลาคอสี่โต ปลาเค็งตัวหนึ่งเออนะ ปลาคอสามปลาเค็งตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง เนาะ ให้หน่อยตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ตัวกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้น้อยก็จะจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์หน่อยเด้อพี่น้อง ขอให้น้อยมีกำลังใจเฮ็ด หาช่องหาคลิปใหม่ๆเนาะมาดูเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้น้อยก็สิกล่าวเข้ามาสบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน บาย